สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่กับนาฬิกา Grand Eagle รหัส GE3355G ตัวนี้เป็นนาฬิกาในกลุ่มราคาประหยัดครับ ราคาขายใน Shopee ก็จะไม่ถึง 300 บาท ในส่วนของสเปค เรือนนี้เป็นนาฬิการะบบควอตซ์ครับ ใช้เครื่องจีนรหัส SL28 ซึ่งถ้าดูช่องนี้บ่อยๆ ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีแล้ว ส่วนฐานให้มาเป็นรหัส SR626 แต่ยี่ห้อไม่คุ้นเลย ซึ่งก็ดูไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีกว่าให้มาเป็นฐานรหัส LR ส่วนตัวเรือนก็เป็นวัสดุอัลลอยครับ ตัวกระจกเป็น mineral glass แล้วก็เป็นแบบโดมนิดๆด้วย ตัวสายก็เป็นสแตนเลสแบบพับ ทีนี้รายละเอียดในแต่ละจุดผมก็จะขอเริ่มจากหน้าปัดก่อน ตัวนี้ทำหน้าปัดออกมาได้สวยมากครับ อันนี้ผมขอชมเลย ตัว texture พื้นผิวเขาก๊อปมาจาก Seiko Monster Save the Ocean 7 แต่ว่าเขาเพิ่มสีให้เลือกเยอะกว่า ผมก็เลยเลือกมาเป็นสีส้ม รู้สึกว่ามันแสบดี ตัว marker ของเรือนนี้ทำมามีขนาดใหญ่ เป็นแบบปั๊มนูน แล้วก็มีการสกรีนทับด้านบน ไม่ได้เป็นการแปะ marker เป็นก้อนๆ ซึ่งเท่าที่ผมลองหาภาพในอินเทอร์เน็ตมาเทียบ ก็เหมือนว่าตัวต้นฉบับเขาก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน ครึ่งบนของหน้าปัดเนี่ยจะมีแค่ชื่อแบรนด์ ส่วนครึ่งล่างก็จะมีแค่โลโก้ ซึ่งเอาจริงๆผมไม่ค่อยชอบโลโก้ของแบรนด์นี้เท่าไหร่ เพราะว่าตัวโลโก้เนี่ยมันจะมีชื่อแบรนด์อยู่ด้วย แล้วพอด้านบนเนี่ยเขามีการสกรีนชื่อแบรนด์ตัวใหญ่ไปแล้ว ไอชื่อแบรนด์ที่อยู่ในโลโก้เนี่ยมันก็เลยดูซ้ำซ้อนกัน แล้วที่สำคัญคือมันเล็กมากจนอ่านไม่รู้เรื่องด้วย มันก็เลยดูเป็นเหมือนปื้นๆสีดำไม่สวยเท่าไหร่ ทีนี้มาดูในส่วนของ bezel อันนี้สามารถหมุนได้จริง จะหมุนได้ทางเดียว แล้วก็มีทั้งหมด 60 คลิก ความรู้สึกตอนหมุนเนี่ยถือว่าหมุนได้ง่าย เพราะว่าเขาทำรูปทรงมาจับสะดวก ไม่ลื่นแล้วก็ไม่บาดนิ้ว แต่ว่าการหมุนเนี่ยยังทำได้ไม่ smooth เท่าไหร่ ในส่วนของ Insert เรือนนี้จะไม่มี Insert จะเป็นการกัดหลุมแล้วก็ถมสีลงไป ซึ่งการถมสีก็ไม่ได้เรียบร้อยเท่าไหร่ ก็จะมีความเป็นคลื่นๆให้เห็นอยู่ แล้วตรงตำแหน่ง 12 นาฬิกาก็จะมีการใส่จุดพรายน้ำมาให้ ในส่วนของตัวเรือนเนี่ยก็เป็นอัลลอยแล้วก็ชุบเงามาทั้งตัว รูปทรงอาจจะมี detail เยอะหน่อย แต่ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ทีนี้ในส่วนของสาย อันนี้อยากพูดถึงเยอะเลย เรือนนี้เขาให้มาเป็นสแตนเลสแบบพับ ซึ่งก็จะไม่ได้มีการเก็บขอบข้างมา เอาจริงตรงนี้มันไม่ได้ถือว่าแย่อะไร เพราะว่านาฬิกายี่ห้อดังๆ อย่าง Alba Casio หรือว่า Seiko เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นประหยัด เขาก็ให้สายแบบนี้มาเหมือนกัน แต่สัมผัสของแบรนด์พวกนั้นเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีกว่ามาก สายของเรือนนี้มันมีปัญหาเรื่องข้อต่อ การหักงอของแต่ละข้อเนี่ย มันทำได้ห่วยแตกมาก ซึ่งผมก็เข้าใจได้ว่านาฬิการาคาระดับเนี้ยต้นทุนมันน่าจะไปลงกับตัวเรือนหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสายเนี่ยมันเหมือนเป็นของแถมมาให้ครบๆ ถ้าไม่พอใจก็ไปเปลี่ยนเอาเอง ซึ่งตรงนี้มันก็ยอมรับได้ ถ้าสายมันเปลี่ยนง่ายๆ แต่ปัญหาของเรือนนี้คือสายมันเปลี่ยนยากมาก เพราะว่าเขาเจาะตำแหน่งรูสปริงบาร์มาไม่ดี มันอยู่ชิดกับตัวเรือนมากๆ เพราะฉะนั้นพวกสายที่มันมีความหนาขึ้นมาหน่อยเนี่ย อย่างพวกสายยางมันจะใส่ไม่ได้เลย สายที่จะใส่ได้เนี่ยจะต้องเป็นเหล็กแผ่นบางๆ หรือพวกสายหนังที่สามารถบีบให้แบนได้เท่านั้น แล้วสปริงบาร์เขาจะต้องเป็นแบบบางๆด้วย สปริงบาร์แบบ Quick Release ที่มันจะมีความหนาเนี่ยก็คือตัดทิ้งไปเลย ที่จริงเนี่ยผมเตรียมสายสีส้มกะว่าจะเอามาใส่ให้มันเข้าเซตกันด้วย แต่ว่าก็อด ก็ช่างมัน ทีนี้ในส่วนของ buckle อันเนี้ยเขาให้ buckle มาเป็นแบบโบราณเลย ก็คือใช้แรงงัดอย่างเดียว ตัว Micro Adjust ก็ให้มาแบบประชดกันเลย ก็คือมีมาให้ถึง 8 รู ที่ตัว buckle ก็จะมีการสลักโลโก้มาด้วย ซึ่งผมคิดว่าตัวโลโก้ของแบรนด์เนี้ยมันเหมาะจะเอามาสลักตรงนี้มากกว่า ในส่วนของฝาหลัง อันนี้เป็นจุดที่น่าประทับใจมาก คือเขาให้มาเป็นแบบขันเกลียวจริงๆ การสกรีนก็จะมีบอกว่าเป็น stainless steel back ซึ่งตรงนี้ก็ตรงตามจริง เพราะว่าเป็น stainless steel แค่ฝาหลัง ส่วนตัวเรือนเป็นอัลลอย แล้วก็จะมีเขียนว่า 3 ATM ซึ่งตรงนี้ก็คือระดับการกันน้ำ แล้วก็จะมีสกรีนว่า GE 3355G ก็คือรหัสรุ่น แล้วก็จะมีเขียนว่า resistant แต่ไม่รู้ว่า resistant อะไร จริงๆเขาน่าจะเขียนว่า water resistant แหละ แต่ว่าตกคำว่า water ไป ทีนี้ก็มาวัด case size กัน ความกว้างก็จะอยู่ประมาณ 42.2 อันนี้ผมจะไม่ได้รวมติ่งตรงนี้ด้วย lug to lug ก็ประมาณ 47.7 ความหนาก็ประมาณ 12.5 lug size ก็จะอยู่ที่ 20 พอมาอยู่บนข้อมือขนาดประมาณ 6.5 นิ้วของผมก็จะเป็นประมาณนี้ก็จบกันไปอีกตัวแล้วนะครับสำหรับนาฬิกาในซีรีส์ราคาประหยัด คิดว่าเนื้อหาที่ผมนึกออกก็น่าจะครบถ้วนพอประมาณแล้ว แต่ถ้าใครอยากจะถามอะไรหรือจะเสนอแนะอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ส่วนถ้าใครใจดีอยากจะกดติดตามกดไลค์หรือกดแชร์ให้ผม ผมก็จะขอบคุณมากๆเลย ส่วนท้ายคลิปก็จะมีการทดสอบพรายน้ำให้ดู ยังไงก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเร็วๆนี้ครับ